โลกมนุษย์ที่เราอยู่ทุกวันนี้ย่อมมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นได้เสมอ หากเรามีความสนใจได้พยายามติดตามค้นคว้าก็จะเห็นได้ว่าเรื่องมหัศจรรย์ย่อมจะมีจริงมิได้เดาหรือสร้างมโนภาพขึ้นเอง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของทหารชั้นผู้ใหญ่ได้พิจารณาแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่มีสาระเรื่องหนึ่งควรจะเผยแผ่ให้ผู้สนใจในเรื่องของกฎแห่งกรรมได้รับรู้เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นภายในชีวิตทั่วไปภายใต้ดวงอาทิตย์ข้าพเจ้าจึงอยากสนับสนุนให้ผู้รู้ในใจมากขึ้นก็จะเป็นกุศลท่านเจ้าของเรื่องผู้ล่วงลับไปแล้วและยังช่วยให้เรามีโอกาสที่จะศึกษาหาความรู้ใช้ความคิดและพยายามหาเหตุผลการที่จะมาเล่าต่อนนี้ก็เพื่อจะให้อนุชนรุ่นหลังค้นคว้าหาความจริงต่อไปคิดว่าคงจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเชื่ออะไรอย่างงมงายและอยากให้ท่านเชื่อตามไปด้วยหากท่านผู้ใดฟังแล้วไม่เชื่อเพราะไม่มีเหตุผลข้าพเจ้าก็พอใจและยินดีที่ท่านเป็นคนมีเหตุผล โชคดีที่ข้าพเจ้าได้มีชีวิตอยู่ใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ให้สิทธิเสรีเป็นประชาธิปไตยมิได้บีบบังคับให้เชื่อถืออย่างงมงายแต่พระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนากลับสนับสนุนไม่ให้เชื่ออย่างหลงไหลให้ใช้สติปัญญาพิจารณาหาเหตุผลให้แน่ใจเสียก่อนจึงค่อยเชื่อเหตุนี้ก็เพราะพุทธศาสนาได้สอนหลักธรรมชาติเป็นสัจธรรมในทุกข้อทุกตอนที่สามารถจะพิสูจน์ได้ด้วยใช้สติปัญญาเพราะมีเหตุผลจะนำผู้ที่ปฏิบัติเกิดผลตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องชีวิตมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยย่อมมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นตามกรรมที่ได้สร้างไว้เป็นสมบัติก่อนจะดับโลกนี้มีตัวอย่างมากมายที่จะมาศึกษาหาความจริงในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วดังเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ลุงยุ้ยผู้มีอายุเป็นที่รู้จักของชาวบ้านและชาววัดในหมู่บ้านอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีธรรมดาชาวบ้านในชนบทตามตำบลเมื่อเอ่ยชื่อแล้วย่อมรู้จักคุ้นเคยกันเป็นส่วนมากเพราะขอบเขตไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนในเมืองหลวงฉะนั้นมีเรื่องอะไรก็เป็นที่รู้จักกันทั้งตำบล วัดเป็นที่ประชุมที่ดีของชาวบ้าน เป็นที่พบปะสังสรรค์กันในวันโกนวันพระ เมื่อมีอายุแล้วต่างก็หาโอกาสเข้าวัด รักษาศีล ถืออุโบสถ เพื่อเป็นบุญกุศลบารมีในชาติหน้าต่อไป ในหมู่บ้านที่ลุงยุ้ยแกอยู่ใกล้กับวัดอัมพวัน ตามปกติลุงยุ้ยแกใกล้ชิดท่านพระครูประหลัดจรัญ ทิตะธัมโม วัดอัมพวัน ลุงยุ้ยชอบพอกับท่านพระครูมานาน เมื่อก่อนครั้งท่านยังจำพรรษาอยู่ที่วัดพรหมบุรี ภายหลังต่อมาท่านจึงได้มาจำพรรษาอยู่วัดอัมพวัน เหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อต้นปีพ.ศ. 2510 คืนหนึ่งลุงยุ้ยนอนหลับแล้วฝันว่าได้ไปที่ศาลาวัดอัมพวัน ได้เห็นชาย4 คน 2 คนเดินหน้า อีก2 คนเดินตามหลังห่างๆ ต่างก็มีรูปร่างล่ำสันใหญ่โต ผิวเนื้อแดงดำ ตาโต หน้าตาน่ากลัว ไม่ใส่เสื้อ โพกหัวด้วยผ้าแดง นุ่งแดง เดินขึ้นศาลาเข้ามาหาลุงยุ้ย ฉุดกระชากคุมตัวไว้ ลุงยุ้ยก็เกิดตกใจ เพราะไม่รู้เรื่องอะไร จึงถามขึ้นปากคอสั่น ยกมือไหว้ทั่ว ด้วยความกลัว นี่มันเรื่องอะไร จะเอาผมไปไหนกัน ผมมีความผิดอะไร จึงต้องมาคุมตัวอย่างนี้ พวกคุมพูดกันว่า ถึงเวลาแล้ว นายเขาได้สั่งให้มาเอาตัวไปเดี๋ยวนี้ เพราะหมดเวลาที่จะอยู่ในเมืองมนุษย์ต่อไป อย่าให้ใช้กำลังไปเสียดีๆ ลุงยุ้ยตกใจมาก นึกว่าตัวเองจะต้องตาย เพราะหมดอายุแน่แล้ว แต่ด้วยความรักความเป็นห่วงลูกเมียที่จะต้องจากไป ก็เสียใจเกือบจะหมดสติ ได้พยายามอ้อนวอนผู้คุมหรือยมทูตอย่างน่าสงสาร ขอให้ประวิงเวลาให้ก่อน จะได้ไปสั่งลูกสั่งเมีย แต่ชายผู้เป็นยมทูตไม่ยอมฟังเสียงอ้อนวอน โอดครวญอันน่าสงสารของลุงยุ้ย จึงได้คุมตัวไป โดยมียมทูตเดินหน้า2 คน และเดินตามหลัง2 คน ลุงยุ้ยก็จำต้องไปด้วยความทุกข์ระทมและเสียใจจนสุดขีด เมื่อไปถึงสถานที่แห่งหนึ่งก็นำตัวไปหาผู้ที่มีตำแหน่งสูงในที่นั้น พร้อมกับรายงานว่าได้นำวิญญาณของลุงยุ้ยมาแล้ว ลุงยุ้ยก็ได้พยายามพูดจาอ้อนวอนอย่างน่าสงสารกับหัวหน้ายมทูตนั้นว่า ขอความกรุณาให้ผมได้มีโอกาสกลับไปพบลูกกับเมียเพราะเขาไม่รู้เรื่องประเดี๋ยวเขาจะเป็นห่วง หัวหน้าได้ฟังแล้วก็สั่งให้ตรวจดูบัญชีว่าลุงยุ้ยได้เคยทำความดีอะไรไว้บ้างยมทูตผู้เปิดบัญชีดูแล้วก็รายงานว่าลุงยุ้ยผู้นี้ยังมีจิตใจเป็นกุศลเข้าวัดอยู่ใกล้พระได้ทำบุญบริจาคทานมีกรรมดีอยู่บ้าง หัวหน้าได้พิจารณาแล้วบอกว่าเพื่อเห็นแก่กรรมดีจึงอนุญาตให้ยืดเวลามีชีวิตออกไปอีก3 เดือนเวลาของโลกมนุษย์ลุงยุ้ยค่อยมีความสบายใจขึ้นคิดว่ายังมีโอกาสกลับไปหาลูกเมีย ทันใดนั้นก็ได้ยินยมทูตรายงานให้หัวหน้าฟังต่อไป ต่อไปนี้อีก40 วันถึงกำหนดของนายชั้นบ้านอยู่ตำบลหัวป่าหมู่ที่2อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีจะหมดอายุ ถัดจากนั้นไปอีก30 วันกำหนดหมดอายุของนายปลังบ้านอยู่บางขามอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี เมื่อลุงยุ้ยได้ฟังก็ได้จดจำไว้อย่างแม่นยำยมทูตยังเห็นลุงยุ้ยยืนฟังอยู่ก็บอกว่าเมื่อได้ต่ออายุเพิ่มอีก3 เดือนแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านจะอยู่ทำไมอีก ลุงยุ้ยได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจความรู้สึกหมดไป จึงไม่ได้ทราบว่าใครคนไหนจะเป็นเหยื่อของยมทูตต่อไป เมื่อรู้สึกตัวได้กลับมาถึงบ้านด้วยการตื่นจากหลับแล้วรู้สึกตกใจกลัวรีบปลุกภรรยาเสียงเอะอะกลางดึกของลุงยุ้ยทำให้บุตรสาวและภรรยาตกอกตกใจตื่นขึ้นต่างก็ถามถึงเรื่องราวลุงยุ้ยก็เล่าความฝันที่ได้ไปพบในยมโลกให้ทราบอย่างละเอียดละออแต่พอภรรยาได้ฟังกลับหัวเราะและพูดว่า นี่ถ้าปลุกฉันขึ้นมากลางดึกให้มาฟังเรื่องเหลวไหลอย่างนี้หรืออย่าไปเอาเรื่องเหลวไหลมาคิดเป็นเรื่องจริงจังอะไรเลยเมืองผีเมืองสางหรือเมืองวิญญาณไม่มีจริงหรอกนะอย่าไปคิดให้เป็นบ้าไปเลยท้องไม่ดีก็หายาธาตุมากินแล้วนอนหลับเสียเถิด ลุงยุ้ยได้ยินภรรยาพูดเช่นนั้นก็นึกในใจว่าถ้าเราจะไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังใครเขาจะไปเชื่อเราแม้แต่ลูกเมียผู้ที่อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมยังไม่เชื่อเลยแล้วก็หัวเราะเยาะเสียด้วยจะให้คนอื่นเขาเชื่อได้อย่างไรและทำให้ลุงยุ้ยไม่กล้าไปเล่าให้ใครฟัง เมื่อมาถูกลูกเมียหาว่าเป็นคนงมงายเหมือนคนบ้าเพ้อเจ้อเอาเรื่องฝันเหลวไหลมาเป็นเรื่องจริงจังกลับทำให้ตนเองชักจะสงสัยไม่แน่ใจว่าเรื่องที่ฝันนี้จะเป็นความจริงซ้ำนึกตำหนิตัวเองที่กลัวไม่เข้าเรื่อง เมื่ออยู่ต่อมาก็ได้สืบรู้ว่านายชั้นที่อยู่บ้านหัวป่าหมู่ที่2อำเภอพรหมบุรีมีตัวจริงและได้ตายลงอย่างที่รู้มาตามกำหนดเวลาในความฝันแล้วก็ทำให้ลุงยุ้ยสะดุ้งตกใจกลัวเกิดไม่สบายใจตลอดเวลาคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเสียแล้ว ต่อมาก็สืบว่าที่บ้านขามอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีมีคนชื่อปลังเป็นความจริงแต่แล้วลุงยุ้ยก็ต้องตกใจแทบเสียสติประสาทหวั่นไหวเพราะความกลัวเมื่อได้ทราบข่าวว่าคนชื่อปลังได้ตายลงตามกำหนดแล้ว ลุงยุ้ยมีแต่ความกลัวนึกในใจว่าคราวนี้ก็ถึงตาตัวเองก็คงจะสิ้นอายุแน่หนีไม่พ้นเพราะวันคืนกำลังจะผ่านไป ถึงกำหนดเวลาที่ได้รับอนุญาตให้มาอยู่ในเมืองมนุษย์จวนจะครบ3 เดือนเป็นธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนและสัตว์โลกทั้งหลายที่ย่อมกลัวตายลุงยุ้ยก็เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาย่อมหนีไม่พ้นความกลัว ระยะหลังนี้ลุงยุ้ยรู้ตัวว่าความตายใกล้เข้ามาแล้วจึงทำบุญสวดมนต์ภาวนาตลอดมายังไม่อยากตายกลัวการจากของรักกลัวความดับ ฉะนั้นพอรู้ตัวว่าความฝันนั้นเป็นความจริงขึ้นมาแล้วความหวาดกลัวทำให้กำลังใจหมดลงกำลังที่เข้มแข็งอ่อนเปียกลงการป่วยเจ็บเข้ามาแทนลุงยุ้ยป่วยลงไม่นานก็มีอาการทรุดหนักทั้งบุตรสาวและภรรยาก็ต่างวิ่งเต้นหาหมอรักษาพยาบาลแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นข้าวปลาอาหารเบื่อกินกินไม่ลงเมื่อป่วยหนักแต่ก็ยังได้สติดีเป็นพักๆจึงสั่งให้ภรรยาไปนิมนต์ท่านพระครูประหลัดจรัญที่วัดอัมพวันผู้ที่ลุงยุ้ยเคารพนับถือมาก่อนเพราะคิดว่าไหนๆก็จะจากโลกนี้ไปแล้วเมื่อก่อนจะจากไปขอให้ฟังรสพระธรรมเป็นที่พึ่งอันสุดท้ายเพื่อจะทำให้จิตใจสงบเพื่อกำจัดความกลัวก่อนตายจะได้สติ เมื่อภรรยากลับมาบอกว่าพระครูประหลัดไม่อยู่มีคนเขานิมนต์ไปและยังไม่มีเวลาเพราะว่าท่านติดงานมากลุงยุ้ยก็เกิดอาการเศร้ามีความกระวนกระวายเวลาจะจากโลกนี้ไปก็ใกล้เข้ามาเต็มที ต่อมาพระครูประหลัดจรัญทิตะธัมโมก็มาเยี่ยมท่านพระครูเห็นลุงยุ้ยป่วยอาการหนักมากก็ถามว่า โยมป่วยเป็นอะไร อาตมาได้ทราบว่าให้โยมผู้หญิงไปนิมนต์อาตมาบังเอิญ 2-3 วันนี้อาตมามีงานยุ่งมากรับนิมนต์ก็หลายแห่งเพิ่งจะได้มีเวลาปลีกตัวมาเยี่ยมโยมวันนี้แหละ ลุงยุ้ยนอนป่วยอยู่เมื่อเห็นท่านพระครูมาเยี่ยมทักทายปราศัยก็เกิดอาการแช่มชื่นขึ้นยกมือขึ้นนมัสการท่านพระครูแล้วพูดว่า ผมป่วยไม่กี่วันอาการทรุดลงหมอรักษาไม่ทุเลาขึ้นมีอาการหนักลงทุกวันผมรู้ตัวว่าไม่ช้าผมก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้วเมื่อได้พบท่านพระครูผมรู้สึกเกิดกำลังใจขึ้นมา ท่านพระครูให้สติว่าโยมจงทำใจให้สงบทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีใครหนีความตายพ้นได้เกิดแล้วก็อยู่ได้ตามกำหนดอันสมควรตามกรรมที่สร้างไว้ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วเราก็ต้องรับไว้เป็นมรดกแล้วก็ดับไป เกิดเกิดดับดับเช่นนี้ไม่มีสิ้นสุดความตายนั้นไม่แน่นอนว่ามาเมื่อใด ที่ไหนอายุเท่าใด แล้วแต่กรรมจะลิขิตคนดีมีศีลธรรมย่อมจะตายตามอายุไข บุญกุศลสนองสามารถจะต่ออายุให้ยืนยาวไปได้ คนใจชั่วสร้างกรรมทำบาปย่อมจะตายก่อนกำหนดหมดอายุไข เพราะความชั่วทอนชีวิตของตัวเองให้สั้นลง ฉะนั้นเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ก็ควรจะสร้างความดีไว้เพื่อบารมีในภพหน้าต่อไป ถ้าถึงเวลาเจ็บป่วยรู้ตัวดับจากโลกนี้ไป ก็ขอให้พิจารณาถึงสังขารด้วยสติปัญญาเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาทุกคนก็ต้องพบเหมือนกันหมดจะเสียใจเสียดายชีวิตก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ถ้าใช้ปัญญาก็จะได้เห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากใจของเราเองถ้าเรามีอำนาจใจสูงก็สามารถทำลายกิเลสโลภรักโกรธหลงได้ เราก็จะหมดทุกข์จะเป็นบารมีติดตามตัวเราไปในโลกหน้า โยมก็สร้างบุญกุศลประกอบแต่กรรมดีขอให้ตั้งสติแผ่กุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเพื่อขอให้อโหสิกรรมกรวดน้ำไปให้กรรมเก่าเราไม่ว่าเราจะเคยสร้างอะไรไว้บ้างผลบุญที่เราสร้างไว้ในชาตินี้คงจะสนองขอให้โยมทำใจให้สงบนิ่งตัดความรู้สึกให้หมดสิ้นไม่ว่าบุญหรือบาปชั่วหรือดีไม่ต้องคิดหากเรามีบุญบารมีพอจิตเราก็จะสดใสสะอาดบริสุทธิ์เมื่อหมดความรู้สึกใดๆจิตก็ว่างเปล่าเมื่อดับจากโลกนี้ไป อย่างน้อยก็หลุดพ้นจากอบายภูมิมีนรกอสุรกายเดรัจฉานเป็นต้น ลุงยุ้ยเมื่อได้ฟังท่านพระครูให้สติก็เกิดความปิติเกิดกำลังใจมีความเข้มแข็งขึ้นพยุงกายลุกขึ้นได้แล้วก็นั่งกราบท่านพระครูพูดว่า ผมคอยท่านมานานแล้วหลายเวลาเมื่อได้พบท่านวันนี้ผมมีความสบายใจขึ้นทางความรู้สึกผมรู้แล้วคนเรากำลังอยู่ที่ใจจะมีทุกข์หรือมีสุขจะกล้าหรือจะกลัวก็อยู่ที่ใจฉะนั้นผมทำใจให้เข้มแข็งไม่ย่อท้อไม่กลัวตายผมจะปฏิบัติตามคำของท่านพระครูเมื่อถึงเวลาก็พร้อมที่จะตายขอเวลาให้ผมได้กินข้าวกินปลาเสียก่อนให้มีกำลังเพิ่มขึ้นเพราะกินไม่ลงมาหลายวันแล้ว ท่านพระครูเห็นหน้าตาของลุงยุ้ยผ่องใสขึ้นก็ดีใจ พูดขึ้นว่า ตามสบายเถิดโยมอาตมาคอยได้ ลุงยุ้ยสั่งลูกสาวและภรรยาหาข้าวมาแล้วก็ลงมือกินอย่างอร่อยคล้ายคนจะหายป่วยหายไข้ลูกเมียก็พากันดีใจ คิดว่าคราวนี้ลุงยุ้ยคงหายป่วยแน่ เมื่อกินอาหารเสร็จแล้วก็พูดกับท่านพระครูเหมือนคนปกติว่า ก่อนที่ผมจะจากโลกนี้ไป ผมมีเรื่องจะฝากท่านพระครูไว้เรื่องหนึ่งจะฝากคนอื่นหรือลูกเมียก็ไม่ได้ผลเห็นแต่ท่านพระครูองค์เดียวที่ผมนับถือพอที่จะเป็นที่พึ่งจะฝากเรื่องนี้ได้เพื่อจะเกิดประโยชน์เป็นบุญกุศลแก่ผู้อื่นต่อไป ฉะนั้นผมจึงคอยท่านพระครูอยู่ด้วยใจกังวลวันนี้ผมได้พบท่านพระครูแล้วผมดีใจมากเพราะผมจะได้หมดวาระหมดห่วงตามที่ตั้งใจไว้ ท่านพระครูยิ้มพูดให้กำลังใจว่า อาตมายินดีถ้าอาตมาช่วยได้แล้วไม่ขัดข้องโปรดเล่าต่อไปเถิดโยมอาตมาคอยฟังและจดบันทึกไว้ จากนั้นลุงยุ้ยก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความฝันให้ฟังเช่นเดียวกันกับเล่าให้ภรรยาและบุตรสาวฟังมาแล้วและต่อท้ายว่าผมได้เฝ้าสืบสวนนายชั้นกับนายปลังก็ทราบว่ามีตัวตนจริงและได้ตายตามกำหนดเวลาในบัญชีของพวกยมทูตแล้วผมก็ไม่มีข้อสงสัยอะไร ที่เวลานั้นจะไม่มาถึงผมเช่นเดียวกันถ้าผมจากโลกนี้ไปแล้วขอให้ท่านพระครูจงนำเรื่องของผมเล่าให้ประชาชนได้ฟังเพื่อจะเกิดประโยชน์ส่วนรวมต่อไป ท่านพระครูประหลัดจรัญได้นิ่งฟังด้วยความสนใจและสงสารลุงยุ้ยเมื่อลุงยุ้ยเล่าจนจบพระครูจึงพูดอย่างไตร่ตรองข้อความที่ลุงยุ้ยเล่าให้ฟังแล้วพูดขึ้นช้าๆและหนักแน่นว่า อาตมาขอขอบใจที่โยมได้เล่าเรื่องมหัศจรรย์ให้อาตมาฟังและเจาะจงคอยจะเล่าเรื่องนี้ให้อาตมาทราบเพื่อเผยแผ่บอกให้ผู้อื่นที่ยังไม่รู้ให้รู้เรื่องนี้ต่อๆกันไป อาตมาเชื่อแน่ว่าเรื่องที่โยมเล่ามานี้เป็นความจริงดีใจที่โยมกลับมีจิตใจเข้มแข็งเกิดพิจารณาตามหลักธรรมอาตมาขอรับรองกับโยมว่าจะพยายามนำเรื่องนี้บอกกันไปเป็นธรรมทานเพื่อโยมจะเกิดเป็นกุศลเกิดบารมีเพื่อช่วยโยมให้เกิดความสุขที่ได้นำเรื่องนี้มาถวายเล่าให้อาตมาฟังอาตมาก็คิดว่าเรื่องนี้คงจะเกิดประโยชน์แก่ญาติโยมทั้งหลายในเรื่องกรรม ต่อจากนั้นท่านพระครูก็ให้ลุงยุ้ยรับศีลห้าและแสดงธรรมให้ฟังพอสมควรแล้วท่านจึงได้ลากลับวัดหลังจากนั้นพระครูออกจากบ้านอาการป่วยของลุงยุ้ยก็กลับหนักลงนอนหมดสติลงทันที แต่แล้วในวันรุ่งขึ้นข่าวสลดใจที่พระครูได้ทราบก็คือลุงยุ้ยได้สิ้นจากโลกนี้ไปด้วยความสงบเมื่อตอนดึกของวันนั้นเองเพราะวันนั้นเป็นกำหนดพอดี3 เดือนนับจากวันที่ลุงยุ้ยได้ฝันท่านพระครูจึงได้นำเรื่องนี้มาเผยแผ่เพื่อให้ตรงตามประสงค์ของลุงยุ้ยผู้ได้จากโลกนี้ไปแล้วตรงกับความฝันประหลาด